ความเปราะบางของจักรวรรดิรัสเซียแสดงให้เห็นในวิธีที่พวกเขาพยายามซ่อนจุดอ่อนของตน การโจมตีด้วยโดรนทำให้เส้นทางการขนส่งและโครงสร้างพื้นฐานของพวกเขาถูกเปิดเผย การโจมตีแต่ละครั้งกัดกร่อนการควบคุมของพวกเขา ไม่ว่าพวกเขาจะสร้างการป้องกันทางอากาศระบบป้องกันมากเพียงใดก็ตาม ความยืดหยุ่นของยูเครนคือสิ่งที่ทำลายมอสโก สัปดาห์นรก โดรน 756 ลำถล่มทั่วรัสเซีย คลังกระสุน 60,000 ตันถูกละลายในพริบตาที่ครัสโนดาร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ฟังครับในค่ำคืนที่ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีรายงานนะครับว่ารัสเซียได้เปิดปฏิบัติการโจมตีขนาดใหญ่ถล่มกรุงเคียฟอีกครั้งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดของรัสเซียที่โจมตีเมืองหลวงของยูเครนตามรายงานที่ สื่อทางฝั่งของยูเครนเริ่มมีการรายงานออกมาแล้วนะครับว่ามีการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลมากกว่า 70 ลูกนะครับและก็โดรนจำนวนมากโจมตีกรุงเคียฟนะครับซึ่งน่าจะเป็นการโจมตี ครั้งใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งนับตั้งแต่การโจมตีเต็มรูปแบบที่มันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี 2022 โดยมีรายงานนะครับว่าโดรนหลายร้อยลำนั้นถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศและเครื่องบินขับไล่ของยูเครนนี่แหละครับยิงตกทำลาย ทำให้ได้รับความสูญเสียเป็นจำนวนมากขณะที่ขีปนาวุธหลายลูกนี่แหละครับ มันก็โจมตีเมืองหลวงทำให้ตึกพักอาศัยหลายหลังได้รับความเสียหาย ทำให้ท้องฟ้ากรุงเคียฟตอนนี้นี่นะครับมันถูกปกคลุมไปด้วยควันหลังจากโดรนและก็ขีปนาวุธโจมตีครั้งใหญ่คลิปวิดีโอที่เราแสดงให้เห็นบางคลิปนี่แหละครับเราจะเห็นนะครับว่าระบบต่อต้านนั้นทำงานอย่างหนักบางคลิปมันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าโดรนโจมตีซาเอ็ดของรัสเซียนั้นมันถูกสกัดกั้นและตกลงมาในสภาพที่มันถูกเผาไหม้หลังจากที่ยูเครนสกัดกั้นได้สำเร็จซึ่งความคืบหน้ารายละเอียดต่างๆจำนวนขีปนาวุธที่ใช้งานรวมถึงจำนวนโดรนที่มีการใช้งานในค่ำคืนที่ผ่านมาตัวเลขจริงๆนี่แหละครับเราจะทำรายงานนำเสนอในคลิปต่อๆไป ท่านผู้ฟังครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดรนของยูเครนนั้นโจมตีน่านฟ้าของรัสเซียบ่อยครั้งมากขึ้นและลึกขึ้นนะครับปริมาณก็มากขึ้นโดรนยูเครนนั้นกำลังโจมตีเส้นทางขนส่งและจุดยุทธศาสตร์สำคัญ โครงสร้างพื้นฐานของรัสเซีย การโจมตีทุกครั้งเลยครับมันทำให้การควบคุมของพวกเขานั้นอ่อนแอลง การสูญเสียทุกครั้งเผยให้เห็นความเปราะบางของรัสเซีย พวกเขานั้นไม่สามารถหลบหนีจากความจริงได้ ยูเครนกำลังตอบโต้จักรวรรดิของมอสโกกำลังแตกร้าวเข้าสู่ทางตัน ยูเครนถูกโจมตีด้วยโดรนหลายร้อยลำต่อวันต่อสัปดาห์ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา โดยไม่หยุดหย่อนและโดรนเหล่านี้ก็ยังคงโจมตีอย่างต่อเนื่อง ใครเลยจะคิดนะครับว่ารัสเซียนั้นจะได้รับความเสียหายมากมายขนาดนี้ทั้งๆที่พวกเขานั้นมีระบบป้องกันภัยอากาศที่เหนือกว่ายูเครนเป็นจำนวนมากและยูเครนตอนนี้กำลังโต้ตอบกลับสร้างความเสียหายให้กับรัสเซีย ความเปราะบางของจักรวรรดิรัสเซียแสดงให้เห็นในวิธีที่พวกเขานั้นพยายามซ่อนจุดอ่อนของตน การโจมตีด้วยโดรนนี่แหละครับมันทำให้เส้นทางการขนส่งโครงสร้างพื้นฐานถูกเปิดเผย การโจมตีแต่ละครั้งกัดกร่อนควบคุมการควบคุมของพวกเขา ไม่ว่าพวกเขานั้นจะสร้างการป้องกันทางอากาศมากเพียงใดก็ตาม ความยืดหยุ่นของยูเครนคือสิ่งที่ทำลายมอสโกอย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังครับในช่วง 72 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นกองทัพโดรนติดอาวุธของยูเครนได้สร้างสถิติใหม่ๆอีกครั้งนับตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครนเริ่มต้นขึ้นในด้านของจำนวนการโจมตีด้วยโดรนพิสัยไกลตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาแล้วนะครับโดรนบรรทุกระเบิด UAV ของยูเครนกว่า 750 ลำได้ถูกส่งจากดินแดนที่ยูเครนควบคุมเพื่อโจมตีเป้าหมายทั่วรัสเซียตะวันตกโดรนของยูเครนบางลำนี่แหละครับมันผ่านน่านฟ้าของรัสเซียได้อย่างปลอดภัยสะดวกโยธินเป็นระยะทางกว่า 800 กิโลเมตรซึ่งเทียบได้กับระยะทางระหว่างมิลานเบอร์ลินหรือไม่ก็ลอนดอนซูริกก่อนที่จะถึงช่วงโจมตีระยะสุดท้ายสำนักข่าวอิสระเอสตราเนี่ยครับอ้างแหล่งข่าวทางทหารเมื่อเช้าวันศุกร์นะครับระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นโดรนของยูเครนรวมๆแล้ว 756 ลำนะครับได้ลุกล้ำน่านฟ้าของรัสเซียเป็นผลทำให้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่แหละครับทางการนั้นต้องสั่งระงับการบินพลเรือนเป็นการชั่วคราว ที่สนามบินวลาดิเมียร์วอสต็อกนะครับคาลูกาโครสโตมาตัมบอฟยาโลสลาฟนี่แหละครับอิวานโนโวนะครับซามาล่านะครับรวมถึงสนามบินอื่นๆอีกมากมาย นั่นหมายความว่าความเสียหายของกองทัพโดรนยูเครนที่โจมตีผ่ากลางประเทศรัสเซียครั้งนี้มันสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงโดยเฉพาะการบินพลเรือนนี่แหละครับต้องปิดสนามบินเกือบทั้งประเทศท่านผู้ฟังครับบล็อกเกอร์ด้านทหารชื่อดังของรัสเซียซึ่งเคยเป็นนักบินเครื่องบินโจมตีและโฆษกของกองทัพอากาศรัสเซีย อย่างไม่เป็นทางการบอกกับผู้ติดตามของเขากว่า 600,000 คนนะครับว่าการจราจรทางอากาศหยุดชะงักบางส่วนหรือทั้งหมดอินเทอร์เน็ตบนมือถือถูกตัดและเชื่อมต่อโดรนที่บินอยู่ แค่นี้มันก็เพียงพอที่จะหยุดการทำงานของสนามบินในมอสโกและทำให้สนามบินในเมืองใกล้เคียงรับภาระเกินกำลังและต้องปิดกั้นการจราจรทางอากาศทั้งหมด รัสเซียยังคงครองสถิติการโจมตีทางอากาศในวันเดียวด้วยโดรน 273 ลำโจมตียูเครนเมื่อวันอาทิตย์ตามมาด้วย 112 ลำในวันจันทร์และ118 ลำในวันถัดมารวมๆแล้วก็ 503 ลำ ข้อมูลที่กองทัพอากาศยูเครนเผยแพร่นั้นเกือบครึ่งหนึ่งของโดรนรัสเซียที่โจมตียูเครนนั้นมันเป็นโดรนล่อก็คือโดรนที่ไม่มีหัวระเบิดนั่นแหละครับโดยเป้าหมายหลักก็คือโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนบ้านเรือนและก็สถานประกอบการพลเรือน แต่การโจมตีด้วยโดรนล่าสุดของยูเครนนั้นมันมีขอบเขตที่กว้างขึ้นซับซ้อนขึ้นและเข้าไปในด้านลึกมากขึ้นมีความทะเยอทะยานมากขึ้นกว่าการโจมตีทางอากาศครั้งก่อนๆทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับถือว่าความเสียหายที่เกิดจากการโจมตีดังกล่าวนั้นเป็นความลับทางทหารแต่แหล่งข่าวเปิดเผยระบุนะครับว่า ในช่วง 5 วันระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นยูเครนได้โจมตีและสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับเป้าหมายทางยุทธศาสตร์สำคัญอย่างน้อยนี่ก็ 4 แห่งและอาจจะมากถึง 10 แห่งในรัสเซียการโจมตีครั้งสำคัญนี่ครับอาจเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันจันทร์เมื่อโดรนทางทะเลของ ทางอากาศและก็ทางทะเลและทางอากาศของยูเครนนั้นได้โจมตีแท่นขุดเจาะที่อยู่ กลางทะเลนะครับในทะเลอาซอฟซึ่งมีกองกำลังรักษาความปลอดภัยและป้องกันทางอากาศของรัสเซียประจำการอยู่โดยมันไปทำลาย เรดาร์ทางอากาศที่ชื่อว่าเนวาซึ่งติดตั้งบนหอคอยแท่นขุดเจาะแห่งหนึ่งรวมถึงทำลายที่พักของลูกเรือและตู้คอนเทนเนอร์บนแท่นขุดเจาะร้างแห่งนี้ ขณะเดียวกันในช่วงดึกของวันจันทร์และเช้าวันอังคารเนี่ยนะครับมีโดรนราวๆ180ถึง200ลำบินไปทางทิศตะวันออกนะครับซึ่งถือเป็นการโจมตีด้วยโดรนครั้งใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งของยูเครนในคืนเดียวเป้าหมายการโจมตีในครั้งนี้นั่นก็คือโรงงาน PBSD นี่แหละครับซึ่งเป็นโรงงานผลิตระบบสื่อสารการควบคุมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์นะครับและเครื่องจำลองสำหรับรถถังขีปนาวุธต่างๆของรัสเซียส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ที่ สามารถไปใช้งานในการผลิตรถถังอย่างเช่น T-72B นี่แหละครับ T-90M รวมถึงการใช้งานในการผลิตขีปนาวุธอิสคันเดอร์นะครับ KH-101 และก็ระบบสื่อสารทางทหารต่างๆขณะเดียวกันในช่วงค่ำวันพุธถึงเช้าวันพฤหัสนี่แหละครับโดรนยูเครนกว่า 200 ลำถูกยิงไปโจมตีทางทิศทางของรัสเซียโดยมีเป้าหมายหลัก 2 ประการได้แก่ บริษัทบราซอสนะครับผู้ผลิตในตุลาซึ่ง และก็โรงกลั่นน้ำมันในลิซานซึ่งถือเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของรัสเซียซึ่งดำเนินการโดยบริษัทพลังงานขนาดใหญ่ลอสเนปโดรนของยูเครนนี่แหละครับเคยโจมตีทั้ง2แห่งมาแล้วนะครับในช่วงวันที่ 7 และก็ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา ท่านผู้ฟังครับในช่วงค่ำวันพฤหัสถึงเช้าวันศุกร์นี่เลยครับโดรนยูเครนอย่างน้อย150 ลำและอาจจะมากถึง200 ลำนะครับบินเข้าสู่รัสเซียอีกครั้งหนึ่งตามรายงานของสื่อท้องถิ่นนี่เลยครับในขณะนี้นะครับว่าเขานับจำนวนขั้นสุดท้ายนั้นยังอยู่ระหว่างการดำเนินการซึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่ระบุจำนวนได้แน่ชัดแต่เป้าหมายการโจมตีครั้งนี้นะครับมันชัดเจนเป้าหมายที่1ก็คือโรงงานอิเนจิก้านะครับซึ่งถูกคว่ำบาตรจากนาชาติที่อยู่ที่เมืองเยเลตในภูมิภาคคริเปตนี่แหละครับถูกโจมตีมาแล้วหลายครั้งทำให้อาคารได้รับความเสียหายโรงงานแห่งนี้ผลิตแบตเตอรี่ทางทหารและก็ส่วนประกอบสำคัญสำหรับขีปนาวุธพิสัยไกลขณะที่เป้าหมายที่2นี่แหละครับมันเป็นคลังอาวุธขนาดใหญ่และเป็นสถานที่จัดเก็บกระสุนในภูมิภาคครัสโนดาร์ทางตะวันออกของ รัสเซียนะครับบล็อกเกอร์ด้านกองทัพยูเครนรายงานนะครับว่าขีปนาวุธและก็จรวดมากกว่า 60,000 ตันจากคลังอาวุธหลัก 3 แห่งถูกทำลายด้วยการโจมตีทำให้เกิดไฟไหม้และการระเบิดลูกไฟขนาดใหญ่คลิปความเสียหายตอนนี้มันอาจจะยังไม่มีเผยแพร่มากนักนะครับมีเฉพาะคลิปหนึ่งที่มันแสดงถึงความสวยงามของลูกไฟที่มันลุกโชนขึ้นสู่ท้องฟ้าปัจจุบันนี่แหละครับยังไม่มีการยืนยันจากแหล่งอื่นนะครับรวมถึงสื่อของรัสเซียนั้นก็มีรายงานเฉพาะว่าการเกิดการระเบิดในภูมิภาคนี้เท่านั้น ท่านผู้ฟังครับสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโดรนและก็ขีปนาวุธจำนวนมากของรัสเซียที่โจมตีกรุงเคียฟเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรายละเอียดตอนนี้มันยังไม่มีนำเสนอออกมามันกำลังอยู่ในช่วงของการรวบรวมรายละเอียดความเสียหายนี่แหละครับในเรื่องของจำนวนโดรนที่ใช้งานขีปนาวุธที่มีการใช้งานซึ่งตามรายงานบางสื่อเริ่มมีรายงานนะครับว่ามีการใช้ขีปนาวุธถึงกว่า70ลูกนะครับโดรนนั้นก็มีจำนวนหลายร้อยลำ ซึ่งเราก็จะทำรายงานรายละเอียดของความเสียหายรวมถึงจำนวนโดรนและขีปนาวุธต่างๆในคลิปต่อๆไปท่านผู้ฟังครับแต่จากปริมาณของจำนวนโดรนที่ใช้งานของยูเครนที่มันมากกว่าและความเสียหายของจุดยุทธศาสตร์ต่างๆของรัสเซียนั้นมันก็ถูกทำลายมากกว่าของยูเครนมองเห็นชัดเลยนะครับว่าใครจะเป็นใครจะไปก่อนกันใครจะเจ๊งก่อนกันในเรื่องของการโจมตีจุดยุทธศาสตร์สำคัญถ้าสงครามรัสเซียยูเครนยังดำเนินการ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ